สวัสดีครับ รีเซ็ตกระจกออโต้แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาช่าง คลิปนี้มาดูกันครับ เรามาดูวิธีรีเซ็ตกระจกออโต้ฝั่งคนขับ ของรถยนต์ Honda นะครับ เมื่อสวิตช์ออโต้ไม่ทำงานนะครับ เรามีวิธีการรีเซ็ตง่ายๆ เริ่มกันเลยครับ สังเกตนะครับว่าสวิตช์ออโต้ตัวนี้จะเป็น2แกล็ก คือแกล็กแรกก็คือเป็นโหมดธรรมดานะครับ ถ้ากดยาวเลยก็คือเป็นออโต้ เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่สวิตช์ออโต้ไม่ทำงานเรามีวิธีรีเซ็ตง่ายๆ เริ่มจากการกดลงสุดนะครับ แล้วก็กดขึ้นสุด แล้วก็แช่มือไว้ครับ 3-5 วินาที แล้วก็ปล่อย แค่นี้ครับ สวิตช์ออโต้ก็จะทำงานเป็นระบบออโต้เหมือนเดิมครับ ลองดูเลยครับ ขึ้น ครับผม ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สวัสดีครับผม